มื้อนี้ตำไส้ตันจ้ะ ผักก็มีสองอย่างมะระกับผักคอดเนาะ มาเด้อจ้ะทุกคน อืมนัว ครั้งแรก บ่เคยกิน อืม กรอบกรุบๆเนาะจ้ะ นัว อืม น้ำตำนัวๆ อืม กรอบกรุบๆเลย อืม เพิ่งเคยกินครั้งแรกแซ่บเนาะจ้ะแซ่บแซ่บ อืม อืม ว้าว เผ็ด มาจ้ะ อืม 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 นี่จ้ะข้างในมันสิอันเป็นตันๆเนาะ ที่แรกคิดว่าสิขมเพราะว่าหนูบ่เคยกิน แซ่บจ้ะ อืม ร้อน อืม เอามา เอาแล้ว มาจากคำสุดท้าย อืม อันนี้เหลือไว้กินต่อนะจ๊ะ กินบ่เบิดเนาะพี่น้องฮ้อนเทิงฮ้อนเทิงเผ็ด ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องเจนกินแซ่บแหน่เด้อจ้ะ ทั้งเพจแล้วก็ TikTok แล้วก็ YouTube เนาะจ้ะ